สวัสดีครับผมพามาชมหงส์ขาวใหญ่พี่น้องเยอะมากพี่น้อง ทั้งหงส์ทั้งเป็ดพี่น้องเอ้ยครับทั้งห่านคุณเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น ครับไปเบิ่งทั้งนกยุงทั้งหยังพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไป นี่พี่น้อง เขาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ เบาๆนำเลย ครับตัวมีแต่ตัวอย่างนี้เลยพี่น้อง นอน ถ่ายทำ โอ้ ขี่เพิ่งจะกล่องเฮา จะกล่องเฮาอย่างนี้พี่น้อง มันสามตัวนี้พี่น้อง สามตัวนี้ใหญ่ นอน สบายเลยพี่น้องเลย ครับ นกหาป่านกหาป่าจริงๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องชมเที่ยวเอาบรรยากาศ บรรยากาศสัตว์โลกที่สวยงาม ห่านเป็ดไก่ ห่านห่าน พาเมืองนกยุงพี่น้องมันดีอยู่ในป่าเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับตัวนี้เพนยางออกมาให้ไทยเลยพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยางออกมาให้ไทยยางบูเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืม สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อืม หลายเด้พี่น้องพุ่นล่ะ อยู่ในป่าเนี่ยที่มีไข่เด้พี่น้องเนาะ มีไข่เพิ่น อืม อืม คนนอนอาบแดดด้วยพี่น้องพุ่นล่ะ นอนอาบแดดพี่น้องนอนอาบแดด เฮ้ย อืม ครับนี่ก็คือตัวเมียเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นคุ้นคุ้นเด้ เพิ่น นอน ผัวเมีย นี่นะครับ สงสัยป้านี่เป็นหังเพิ่นแล้วไหมพี่น้องเนาะ ที่อยู่เพิ่นนะครับขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เดือยไหม สวัสดีงามขนาดแล้วพี่น้องเพื่อ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวโชว์โชว์ผลงานหน่อยดิ โอ้ยเลยไปพึ่งปีกพึ่งอย่างให้เบิ่งในเว้ย ครับอีกมุมหนึ่งครับ เยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆ อี คุณด้วยนะพี่น้องอือ อือจะให้เลยทีละ ครับ ครับ คลิปนี้มาเอาบรรยากาศนะครับนะ บรรยากาศพาชมพาเที่ยว ต้นไม้กับสีงามพี่น้อง ครับอยู่นี่ก็ลายเลยพี่น้องเอ้ยพวกเรา คือ เยอะมากพี่น้อง <laughs> อยากได้ไปเลี้ยงบ่พี่น้อง พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงบ่ อืม หงส์ใหญ่ๆ เต็มสนามเลยพี่น้องเลย โอ้ย ปาติโต ปาติทัง กันละมัง เยอะหลายเยอะหลายพี่น้องเยอะหลาย ครับท่าเรือเนี่ยพี่น้องเนาะ ครับพญซีก็จะว่า ถ่ายคลิปโดนบันไดดอกพี่น้อง นี่ครับพญซีก็จะฝาก จบ คลิปภาพสวยๆน้องเป็ดนี่แหละครับเนาะเอาไว้เจอกันไหมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อบ๊ายบาย